มาที่การสร้างงานสร้างอาชีพที่ขอนแก่นกันค่ะ ประธานผู้ตรวจการแผ่นดินติดตามผลโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพจังหวัดขอนแก่น ย้ำเสริมทักษะเรียนฟรี พักฟรี มีงานทำแน่นอน วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสมศักดิ์สุวรรณสุจริต ประธานผู้ตรวจการแผ่นดินพร้อมด้วยนายชวลิต ทูปตากล้อง ที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน นางคณิษฐนันท์ อภิหันสากร รองเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินและคณะ ลงพื้นที่ประชุมติดตามการดำเนินงาน ขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อ หลังจบการศึกษาภาคบังคับ ม สาม ของจังหวัดขอนแก่น โดยมีนายพันเทพเสาโกศล รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ให้เกียรติกล่าวต้อนรับ พร้อมรายงานข้อมูลโครงการ และมีนายเกษมสมสมัย รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน หก ขอนแก่น ตลอดจนผู้แทนส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม ณ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน หก ขอนแก่น ชูจุดเด่น เรียนฟรี พักฟรี การันตีมีงานทำ มีเงินใช้ และให้ครอบครัวระหว่างเรียน เน้นย้ำนำนักเรียนที่หลุดระบบ ไม่มีโอกาสเรียนให้ได้รับการฝึกฝนทักษะก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงานอย่างมืออาชีพ
ประธานผู้ตรวจการแผ่นดินได้กล่าวว่าโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับเป็นโครงการที่ให้ความช่วยเหลือนักเรียนที่เรียนจบการศึกษาภาคบังคับแต่ขาดโอกาสในการศึกษาต่อค่ะโดยมีความจำเป็นต้องเข้าสู่ตลาดแรงงานทันทีเนื่องจากปัญหาเศรษฐกิจของครอบครัวต้องหารายได้ช่วยเหลือจุนเจือทางบ้านซึ่งเด็กเหล่านี้ค่ะเป็นแรงงานไร้ฝีมือถูกกดขี่ค่าจ้างในอัตราแรงงานขั้นต่ำนะคะโครงการนี้ค่ะก็เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบันกว่า หก ปีแล้วนะคะที่ได้เข้ามาช่วยเด็กๆให้มีทักษะด้านอาชีพหลังจบการศึกษาภาคบังคับก่อนที่พวกเขาจะเข้าสู่ตลาดแรงงานให้เป็นแรงงานในฐานะแรงงานมีฝีมือกว่า สองพัน คนค่ะซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานและมีรายได้อัตราค่าจ้างที่สูงกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำรายวันที่กำหนดไว้ของแต่ละจังหวัดค่ะ
นายสมศักดิ์กล่าวต่อว่า จังหวัดขอนแก่นมีนักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อในระบบการศึกษาปีละหลายร้อยคน โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนเข้าร่วมอบรมในโครงการเพิ่มทักษะ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คน จบหลักสูตรและมีงานทำแล้ว เก้าสิบสอง คน ถือว่าประสบความสำเร็จ ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการ โดยเฉพาะผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ในฐานะประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการ อย่างไรก็ดี พบว่าผู้ที่เข้าฝึกอบรมในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ส่วนใหญ่ไม่ใช่เด็กนักเรียนที่จบม สาม ในปีการศึกษานั้นๆ เพียงแต่ยังอยู่ในเงื่อนไขอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี ดังนั้น หน่วยงานในพื้นที่ต้องให้ความสำคัญกับเด็กที่จบล่าสุด แล้วหลุดออกจากระบบไปด้วยเหตุผลปัจจัยต่างๆ แล้วไม่มีโอกาสได้ฝึกทักษะอาชีพ ซึ่งที่ประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการ ได้นำเสนอแนวทางการเพิ่มจำนวนนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย โดยขอให้เพิ่มช่องทางการประชาสัมพันธ์โครงการ ผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ กิจกรรมครูไปตรวจเยี่ยมบ้านนักเรียนในช่วงเดือนธันวาคมของทุกปี และการปรับรูปแบบการพานักเรียนกลุ่มเป้าหมายมาศึกษาดูงาน ณ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ซึ่งนักเรียนกลุ่มเป้าหมายจะได้เห็นสถานที่ฝึกอบรมจริง เพื่อประกอบการตัดสินใจในการเข้าร่วมโครงการต่อไป
นายสมศักดิ์ยังได้ฝากประชาสัมพันธ์ถึงผู้ปกครองที่มีบุตรหลานที่จะจบการศึกษาในระดับชั้นม สาม ที่ไม่สามารถส่งบุตรหลานเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นไปได้นะคะ โดยฝากบอกว่าก่อนที่จะให้บุตรหลานเข้าสู่ตลาดแรงงาน อยากให้สมัครเข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ เพื่อให้โครงการนี้นะคะได้เข้าถึงทุกพื้นที่ ผู้ปกครองได้เล็งเห็นและทราบประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับตัวเด็ก ทั้งเรียนฟรีพักฟรีการันตีมีงานทำมีเงินใช้และให้ครอบครัวระหว่างเรียนอีกด้วยค่ะ
ด้านนายเกษมสมสมัย รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน หก ขอนแก่นกล่าวว่า สำหรับหลักสูตรการอบรมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ มีจำนวน สี่ หลักสูตร ได้แก่ช่างเย็บจากอุตสาหกรรมผ้า ช่างซ่อมและบำรุงรักษารถจักรยานยนต์ ช่างเครื่องปรับอากาศขนาดเล็ก และช่างไฟฟ้าในอาคาร ขณะนี้อยู่ขั้นตอนที่ ห้า ก็คือระหว่างการสำรวจและจำแนกนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย โดยหน่วยงานต้นสังกัดสถานศึกษาและโรงเรียน ทั้งนี้จะเริ่มเปิดรับสมัครผู้เข้าร่วมโครงการในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วจะเปิดอบรมหลักสูตรระหว่างเดือนเมษายน ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากนี้ยังมีมูลนิธิ ร่วมจิตน้อมเกล้า เพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ มอบทุนช่วยเหลือจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ทุน ทุนละ สี่พันห้าร้อย บาทอีกด้วยค่ะ